นี่คือของที่ระลึกที่เมสซี่ส่งไปให้กับผู้รักษาประตูที่เขาเคยทำประตูใส่ได้ ในตอนที่เมสซี่ทำลายสถิติของเปเล่ด้วยการเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดให้กับสโมสรเดียว ด้วยจำนวน หกร้อยสี่สิบสี่ ประตู บัดไวเซอร์ขอร่วมฉลองโอกาสนี้ด้วยการส่งมอบเบียร์จำนวน หกร้อยสี่สิบสี่ ขวดไปยังผู้รักษาประตู หนึ่งร้อยหกสิบ คน ที่เคยถูกเมสซี่ยิงประตูใส่สำหรับคนที่โดนเมสซี่ยิงประตูใส่มากที่สุดก็คือดิโอโก อัลเวสอดีตผู้รักษาประตูของบาเลนเซียที่เคยโดนกดไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตู ตามมาด้วยอันดับที่สองก็คือกอก้า อีไลซอสอดีตนายทวารของแอตเลติกบิลเบาที่โดนไป สิบแปด ประตู ส่วนอีเคกาซิยาตำนานผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดก็ได้รับไป สิบเจ็ด ขวด เช่นเดียวกับผู้รักษาประตูชื่อดังอย่างยานโอบักก็ได้รับ สิบเอ็ด ขวด จานลุจิบุฟฟอนได้รับ สอง ขวด และเกป้าก็ได้รับไป สอง ขวดเหมือนกัน ซึ่งทุกคนก็ได้โพสต์ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวหลังได้รับเบียร์เป็นของขวัญอีกด้วย